สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณวิสาอบอ้วนนะคะ หัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาค่ะ ในส่วนของงานกิจกรรมนะคะ เราจะมีหน้าที่และความรับผิดชอบอยู่ก็คือดังนี้ หนึ่ง ก็คือสนับสนุนของการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมชมรมนะคะ หรือว่ากิจกรรมภายในวิทยาลัย และก็นอกวิทยาลัยนะคะ สอง จัดกิจกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนนักศึกษา สาม การจัดกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ สี่ การส่งเสริมกีฬาและนันทนาการต่างๆ ห้า ควบคุมดูแลกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญ และ หก ควบคุมดูแลกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ตามหลักสูตรนะคะ นักเรียนนักศึกษาจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมชมรมไม่น้อยกว่านะคะ ก็คือทุกคนจะต้องเข้าร่วมคือไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ จึงจะจบตามหลักสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอวท หรือกิจกรรมชมรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญนะคะ หรือกิจกรรมที่ทางวิทยาลัยจัดทำขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนศึกษาคนใดไม่ผ่านกิจกรรมในภาคเรียนต่างๆนะคะ ก็คือจะถือว่าไม่จบตามหลักสูตร ในกิจกรรมชมรมต่างๆนะคะ นักเรียนจะมีวันเรียนก็คือวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่ากิจกรรมอวท ส่วนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญเนี่ยเราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนวันเดียวกันก็คือทุกวันพฤหัสเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะทำให้กิจทางวิทยาลัยเนี่ยงดการจัดทำกิจกรรมหน้าเสาธงก่อนนะคะ แต่ถ้าว่ามีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงแล้ว นักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงไม่น้อยกว่าร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งสามกิจกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ นักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องทำการก็คือต้องผ่านทั้งสามกิจกรรม จึงถือว่าจะจบตามหลักสูตรค่ะ ในกรณีนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ผ่านกิจกรรมในภาคเรียนใดภาคเรียนหนึ่งนะคะ งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาก็จะเปิดทำการให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยดำเนินการซ่อมกิจกรรมแต่ละภาคเรียนได้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจในเรื่องของนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารอดอนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณครูณัชพลสูงเรืองนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ค่ะ ในเรื่องของชุดนักเรียนนักศึกษานะคะ กรณีที่ได้ทำการซื้อชุดนักเรียนนักศึกษากับทางวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชุดได้เมื่อสถานศึกษาเนี้ยก็คือสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกตินะคะ กรณีที่ยังไม่สามารถนะคะ กรณีที่ยังไม่ได้ทำการสั่งซื้อชุดเนี่ยก็คือสามารถสั่งซื้อซื้อชุดได้ตามร้านค้าข้างนอกได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆเนี่ยได้ทางหน้าเว็บไซต์วิทยาลัยของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Premium Beat dot com.